หลังจากที่ผมได้ไปแล้วนะหนึ่งครั้งแต่ว่า ผมขี่รถฟัมแล้วก็โดนกลุ่มโจรยิงในการไปทาง อันนี้จะเป็นชาวบ้านเราสามารถยิงได้นะ แต่ละที่เนี่ยมันจะมี
North, this is JSOC headquarters.
อะไรนิดๆหน่อยๆนะให้เรา ทำ
We're sending you coordinates to the nearest safe house. There you'll find equipment and mission information. Good luck, Marine. JSOC over and out.
เหมือนว่า จะมีเกมที่ยากสุด ต้องสวมกับวิญญาณ
Oh my god, I'm gonna lose my mind with this music.
จา EP ที่แล้วผมได้สวมดวงวิญญาณพี่เอกเข้าไปในร่างนะฮะ แล้วประเด็นคือ <laughs> เล่นใหม่นะ <laughs> ผมก็เล่นขี่ตกดินครึ่งของ <coughs> วิชานี้แสดงว่าผมยังเรียนจากพี่เอกไม่สำเร็จนะก็เลย ยังไม่สามารถทำได้ การจะเรียนวิชานี้ได้นี่คือต้อง ผ่านการช่ำชองนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองไปตรงจุดนี้สักหน่อย จุดเครื่องหมาย มันคืออะไร อะไรอะ เฮ้ย ซอมบี้เหรอ เราไม่เจอร่องรอยแล้ว จะเป็นอะไรไหม เรานั่งไม่ได้นะทำอะไรก็ไม่ได้เลย จุดโอ้เราต้องไปตามจุดด้วยนะ อ๋อไม่ใช่ว่า จะคิดจะขับก็คือขับอย่างเดียวนะเราต้อง เดี๋ยวผม ลองขอเข้าไปในบ้านปั๊บ จุดมัน จุดเป็นอยู่ตรงเนี้ย อ๋อเลือด นี่ไง อ๋อ จะเป็นรอยเลือดนำพาเราไปหาศพนะ เราเจอแล้ว เราก็ไม่ต้อง <coughs> พวกนั้นมันเร็วสามจริงๆ เราจะจัดการมันทิ้งให้หมด มีการยิงเกิดขึ้นด้วย กดตัว R อ๋อ เปลี่ยนนะ ที่นี่มีการเกิดอะไรขึ้นไหมครับลุง คนที่นี่ไม่มีใครพูดกับเราเลยนะฮะ <coughs> ในฟิลเดียวกับ Accident เลยนะฮะ <laughs> เรามาตรงจุดเครื่องหมายแล้ว อ้าว ติดบั๊กเหรอ
Another day of misery and suffering. I hate this.
ไม่สามารถคุย <coughs> ไม่สามารถคุยด้วยได้ มีเรือ มีเพชรด้วยอ่ะ
I swear, if it rains tomorrow.
เนี่ย โอเค ไม่มีอะไรละ ไปหมด
My back, it's killing me.
เราได้เวลา ไป
Oh, I need a rest.
ตามจุดของเราดีกว่า เราจะมาทะเลทลายตรงนี้ไม่ได้ ผมจะเลือกทะเลทลายแล้วก็ มาตรงจุด มันเป็นมุมมองมันที่มันเลยมันนิดๆเลยนะขอโทษด้วยนะ ทางนี้ไปไม่ได้ล่ะ ก็ผมไปเรียนออนไลน์มาเขาบอกว่าทางนี้ไม่ได้ ด้านบนนะ ไม่ใช่ด้านบนแล้วขึ้นไปด้านบนแล้วนะด้านบนนี่ อ๋อมีรอด้วยหรอ นี่ก็รอยเลือดมานะ ไม่มีฮะ ไปต่อ <coughs> ข้างหน้าเราต้องสู้นะ อ้าว ทำไมมันซักแม็กตลอดเลยอ่ะ กดตัวทีเพื่อล่นโดมด้วยนะ ลงมา ไม่อ่ะ เบานะ ตอนนี้เราอยู่ในหลังลับ ปืนสั้นไปเก็บเสียงที่ดีที่สุด เราจะต้องสำรวจ <coughs> ผมชอบไปทางแวะก่อน อ๋อ นู่นตอนที่ผมเล่นผมขี่รถตกไปตายตรงโน้นนะ โอเค ไม่ ไม่ รู้แล้วแหม ไม่มี อะไรเนี่ย ซ่อมเหรอ ใช้ตังค์เพื่อเปิด อ๋อ ซื้อเพิ่มอะไรแบบนี้เหรอ ก็ไม่มีอะไร นี่ ไม่เอาปลดล็อกพอ <laughs> ทำทีละนิดทีละหน่อยก็พอแล้ว อ๋อเหมือนเดิมไม่เอาไม่เอา ไม่มีอะไรละอ๋อนี่คือจุดเซฟ นอนนะ อ๋อสามารถเลือกเวลาได้นะ ว่าเราจะตื่นกี่ทุ่มกี่ยาม ตื่นมาพร้อมกับ ไปหาคอมพิวเตอร์นะ นี่คือคอมพิวเตอร์ใช่ไหม อ๋อหน้าจออยู่นี่ เราเจอนี่แล้ว Yes เราต้องกลับ
Priority 1 is Arsen Kovacs. He's right up there, high in the Separatist command.
ไปปั๊ม น้ำมันนะ
Intel says he's the butcher of Borjomi. Wiped that village clean, then burned it to the ground. About 1,500 dead. I've got 1,500 Georgian Lari.
รถ
That's what, 40 cents to the dollar?
ไม่รถ
I'd like to nail the bills to that son of a bitch's chest and write payment for Borjomi across his face.
Yeah, that would make it crystal clear that you kill innocent civilians, you got a price on your head.
Copy that. Priority 2?
Gunrunner, Igor Zaitsev, apolitical, Russian. Looks to be part of a criminal gang. Mercenary, just in it for the money.
And the wages of sin are death.
เรากลับไปที่ปั๊มน้ำมันนะ
Just like the good book says.
I'll mark him with chapter and verse.
We don't know exactly when Zaitsev is arriving, so you might want to set up an observation point on the hills not far from there. Stealth and on.
Copy. Out.
You're almost there. I've marked the suitable sniping spot on your GPS.
สเตลเหรอ นั่งห้างดูก่อนเราต้องดูแบบ ลาดลาวก่อนนะฮะ นั่นนะ โอ้ย มันมาตรง โซฟ ที่เห็นนี่มีอยู่แค่3คน เราจะก็เลย โอเคเราจะเก็บทั้ง ก่อนนะใจ ผมต้องดูด้วยนะว่า ไอ้พวกนี้มัน เก็บมาแล้วนะ ไม่ต้อง <coughs> อุ้ย เอ๊ะ แล้วก็ไปที่เจ้าของนะ อะไรอะเนี่ย โอ้สภาพตาย เริ่มไหนวะเนี่ย คงไม่ใจร้ายให้เริ่มตั้งแต่ ต้นเกมใช่ไหม ยังมีสักวันคนเขา ผมคิดว่าเราจะ ไอ้หมอ ใช้รถมันนะ <coughs> สโลโมชั่น เก็บทุกบอกแล้วบอกเพื่อนรักนี่ โอ้ คุณผู้หญิง คุณไม่ได้ตายเปล่าแล้ว กดตัววีนี่คืออะไร อุ้มนะฮะ ขึ้นได้ไหม ไม่ได้หรอ ไปเอารถเราก็ได้ปะ ไม่ให้เราก็นึกว่าจะได้รถใหม่ เฮ้ เฮ้ คิดจะไปไม่บอกลากันเลยเหรอ เฮ้เฮ้ เรียบร้อยฮะรถหาย เฮ้ย รถพังแล้วพังเลย ไม่ตลกนะ ใช่เหรอ ได้ระเบิดมาแล้ว อยากได้กุญแจ ได้เข็มฉีดยา ขี่ได้ไหม วิ่งก็วิ่งนะเนี่ยโอ้โห200 เมตร อ๋อจะบ้าตาย แต่ปืนนี้เราทำเก็บเสียงไว้แล้วนี่ มันมีจุดอยู่ด้านบนใช่ไหม เราต้องดูข้างล่างด้วยไม่ใช่ว่าจะขึ้นก็ดูแต่ข้างบนไง โคตรชัน จะหาทางขึ้นยังไงวะเนี่ย
I'm on site.
Copy. Get comfy. I'll keep you informed. Okay, get ready. You got some time before the target arrives.
นี่ก็เช้าแล้วนะ
Use your scopes to scout the area.
Multiple tangos in the vicinity.
Copy. Look around and remember to hold your fire before the target arrives.
Roger. They've got a mortar. Seems like they're ready for us.
Too many guards there right now. Stay low.
I see a sniper nest above the checkpoint.
They're all well-trained and dangerous bastards. It may be a good idea to take him down before the situation gets hot.
มี sniper
Your call.
ต้องดูให้รอบคอบ แต่อย่างแรกเราจะเก็บ sniper ก่อน
I think I got him. The guy looks like Kovac. Fits the description. Waiting for confirmation.
Confirmed. It's Kovac. Target vehicle is approaching your location. About 250 meters. Get ready.
เอาแล้วนะ หนึ่ง สอง เฮ้ย
Big guy's getting out of the car. It's Zaitsev. Waiting for confirmation.
Identity confirmed. Wait for a good moment. You may kill two birds with one stone. Fire when ready.
Copy.
All targets
Confirmed. Exfiltrate the area.
แค่นี้ละ Cover โบก ผมไม่
Contact! Contact! I need backup! Roger. Permission to engage.
โคตรจะช้า คือจะเล่นแบบนี้ก็คือต้องใช้สไน <coughs> ดักยิงอย่างเดียวเลยเหรอ มันไม่ใช่นะการที่เราจะให้เราใช้สไนเพื่อมาดักยิง เธอยังไม่พอ ที่จะรัก ไม่รู้เรื่องอะไรเลย เดินออกมา คนหลังแล้วกัน ข้างบนมีไหม ไม่มีเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะยิงไอ้คนที่เดิน อย่าห่วงลาบ เอาเข้าปากอ่ะ ค้าง เฮ้ย Yes มันค้าง จบ EP.